สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ อรุณสวัสดิ์ครับเมื่อเนี่ย อยู่ผมผู้ว่ารถไถครับ คลิปนี้พาไปดึงรถครับผม รถยังติดเนาะโอ้ยแตน นะครับไปดึงอีแตนให้พ่อแล้วครับมันปี้ เมื่อไหร่จะมาเกี่ยวเอาหญ้าแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวหาสามโมงไปดึงครับ ก็บ่ไกลครับจากบ้าน ครับบ่เคยได้ออกงานยักเทียครับ เป็นม่อมแม่มยักน้อยครับผมเพราะว่าบ่ได้ล่างเนาะมีตั้งแต่จอดครับ เนี่ยบ้านผมก็อยู่ตรงนี้ครับ แล่นอ้อมเข้ามานี่เนาะ แล้วลงไปดึงครับ อ๋อลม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  ตาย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  โอ้เกือบมันจมครับ แล่นลงไปมั่วบ่ได้เลยตอนนี้ อ่ะ ครับมาดึงครับ ผมว่า เดี๋ยวสลิงกันครับเตรียมสลิงมาเส้นเดียวครับ <laughs> เนี่ยผม สลิงประมาณ2 ตัน 3 ตัน ได้แล้วบ่พ่อหยา
ว่า ยังทางตัดบ่ได้
โอ้ <laughs> เฮ้ย
สายมันขาด เนี่ยตัวหลังตัดพอจะเฝ้าขึ้นคู่ครับตัว
ครับผมอ่ะ ไปเฮ็ดอันไหน
เดี๋ยวมันครับแจ็ค
เอา ผู้ใด เอ้ยผมไปดิ
ตัดบ่ได้เลยดึงมาเดียวเชือกขาดเอาละ
ถึกยังบ่นี่
ว่า
โอเค เดี๋ยวขอนี่ครับ รถอีแตนฟรีนะครับ นี่เลยครับผม ว่าดึงออกไปพูดเลยบ่ อีพอติดอีกว่าอยู่นี่ โอเคครับ บ่ได้ออกงานโดนครับ <laughs> มีแต่ไปรับจ้างนะครับผม รถเจ้าของนี่บ่ค่อยได้ขับ เดี๋ยวประมาณ ปลายเดือนนะครับผมปลายเดือนตุลาพฤศจิกาก็ได้ ไปไถให้ปลูกอ้อยแล้วนะครับ นะ แต่ว่าพ่อเราเป็นคนเอาไปครับผมก็ได้ขับแมคโครเข้าแหละ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปเบิ่ง งานเจ้าของครับ คีบอ้อยนี่ก็สิแม่นแล้วครับ เดี๋ยวใส่ไว้ข้างหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ออกพรรษาครับ หลวงพี่เมฆนะครับผมหลวงพี่เมฆก็น่าจะซิกมื้อนี้แหละ <laughs> ก็น่าจะซึกอยู่แล้วครับ ใจว่าบ่อยากซื้อครับแต่ว่า บ่มีคนขับรถไถแก้วไว้ให้นะครับปีนี้ เพราะว่าน้องชายได้ไปทหาร หลวงพี่เมฆกันบ่ซิกบ่ได้ครับ บ่มีผู้ขับรถไถให้เลย ก็สิมีความสุขนะครับ <laughs> เป็นมือที่รอคอย มื้อนี้ผมก็มี อีเวนต์ได้ขึ้นภูนะครับมื้อนี้ ขึ้นเขา ไปลงมันครับ ไป เดี๋ยวรถไถกลับครับบัด เรียบร้อยแล้วครับ แสงตะเวนยามมื้อเช้าสวยๆเลยครับผม เนี่ยทางไปบ้านผม เขาป้องนี่นะมาจาก ไปดึงรถ เดี๋ยวแวะมาทักทายกันยามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวได้ออกไปทำงานอยู่ร้านนี้ก็แล้วครับผม มื้อนี้ออกพรรษาก็ไม่ได้หยุดนะครับ ทำงานทุกวัน ครับ บ้านแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นร่องรอยรถไถครับรถไถรถเกี่ยวสีเขาใส่ฝนครับเมื่อ ครับ เดี๋ยวเกตครับแต่งจังหน่อยครับเพราะว่ารถมันแล่นเนี่ย ครับ นี่ โอเคครับ โอเคครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับไปดึงรถ กลับมาแวะแต่งเดินหน้าบ้านจักหน่อยนะครับผมแล้วก็แต่ง ทางขึ้นรถเกี่ยวไว้เนาะเพราะว่าผมไปเฮ็ดหางมาใหม่ครับ ท่านได้ต่อบันไดมันอยู่นะครับผม นี่ครับตัวนี้ก็ได้ยางมาใหม่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นยางลังของ L36 นะครับเป็นยางมือสองนะครับ นะ ดอกก็ถือว่าประมาณ 50% ครับดอกยาง ครับเอามาไว้สำรองถ้าเปลี่ยนใส่ล้อหน้าครับก็เจียมันหัวมันหยัง ครับผมซื้อมาเส้นละ200ครับ มี เหยียบต่อเส้นหนึ่งครับน่าจะเส้นนี้แหละ นะครับแต่ว่าเส้นนี้อะ แน่นๆเลยฟิตๆเลยนะครับผม ซื้อมาเส้นละ200ครับเอามาไว้สำรองขอบ24เท่ากันครับ ใส่ยางลังของ L36 เลยครับเนี่ย นี่อันนี้ขอบ24เบอร์เท่ากันนะ ขอบยางเท่ากันนี่ใส่แล้วนี่เป็นประมาณนี้ครับ นี่ เทียบครับ ยังบ่มีงบ จัดของใหม่ครับ ก็เลยเอามาสำรองไว้ครับคเทียมัน แบบผิดพลาดนะครับผม เทียมันมีปัญหา นะ ข้างนี้แหละครับมันอยู่มีปัญหาเพราะว่ามันหล่นเนาะ หล่นแล้วเวลาไปบืนถึก หินถึก เศษไม้มันอาจจะบาดนะครับผมบาด อาจจะแตกได้นะเขาก็ เอาตัวนี้เปลี่ยนสำรองปุ๊บปั๊บเลยนะครับผมนี่ดอกแน่นๆใส่งานกันยาวๆครับ รถเฮาบ่ได้สายรับจ้างเท่าใดครับมีแต่ไถของเจ้าของ นะครับผมก็ ประหยัดไปอีกนะครับผมถ้ามีเงินก็อยากจัดของใหม่ครับถ้าเราจัดของใหม่มามันก็ ใส่คุ้มนะครับผมใส่งานกันยาวๆเลยถ้าบ่ไปเหยียบต่อนะครับ เพราะว่าดอกยางมันแบบปีใหม่ๆจริงๆครับ มันทนกว่ากันนะครับผมของใหม่ ใส่งาน 4-5 ปีนี่สบายเลยครับ นี่ของเก่าก็ใช้ได้บ่โดนครับในอายุการใช้งาน นะครับผมไปโอเคครับทุกท่าน แวะมาทักทายกันยามมื้อเช้าครับ เดี๋ยวออกไปทำงานแล้วครับผมไปเป็นเด็กลานมันคือเก่าครับ ทำงานเงินเดือนนะครับผม เดี๋ยวฮอดหน้าคีบอ้อยก็สิ ไปเฮ็ดงานของเจ้าของแล้วนะครับผมเอารถคีบไปคีบอ้อยรับจ้างนะครับ นี่เนาะ พอเราขับแมคโครนะครับผม แต่ว่ามื้อนี้แมคโครก็แล่นดินครับ งานแมคโครนี่ก็แล่นดิน นะพอเราไปแล่นดินผมก็อยู่ลาน นะครับซ้ำถางานเกี่ยวเขาครับถางานเกี่ยวเขาพ่อจะไปน้ำรถเกี่ยวนะครับผมก็ขับแมคโครแทนนะครับ โอเคทุกท่านเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับเบิ่งคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty.